Candy Strike <laughs> ตีไปก่อน สามหมื่นแปดพัน แล้วก็ฉลองคริสต์มาส ปักเข้าไป ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Tensura King of Monsters หรือชื่อไทยเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วกับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวหรือมารู้จักกับตัวละครนี้นะฮะชิออนนักฝึกเรนเดียร์ตัวละคร special ระดับ SP ดูฮะตอนนี้ผมก็ทำอัปเกรดขึ้นสู่เลเวลร้อยแล้ว อันนี้ไม่ใช่ status ของเขานะ เอาเข้ามากัน <laughs> นี่ status อยู่ตรงนี้ ถึงเห็น status แบบนี้นะครับ แต่ก็ใส่ของเซตเดียวกับโซ เอ เอส ก่อนหน้านี้ แต่พลังโจมตีเนี่ยจะค่อนข้างน้อยมากกว่า เพราะว่าตัวชิออนตัวนี้นะครับจะอยู่แค่ สาม ดาวเท่านั้น ถ้าอยากให้พลังโจมตีขึ้นหมื่นอาจจะต้องทำสี่ถึงห้าดาวนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างยากพอสมควร คือในส่วนของตัวละคร special เนี่ยในอนาคตไม่รู้ว่าเขาจะมีวนมาอีกหรือเปล่าไง เพื่อให้เห็นว่าตัวละครนี้โหดนะครับ ก็อาจจะจัดมาใช้ก่อน ก็อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มาดูในส่วนของ status พื้นฐานก่อนนะครับ พลังโจมตี เอส เอส จะอยู่แค่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า พลังป้องกันก็จะอยู่ในระดับ S อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า SP ก็ระดับ S จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบหก อุปกรณ์ที่สวมใส่อย่างที่เกิดนะครับว่าใส่อุปกรณ์ของตัวละครก่อนหน้านี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับประมาณนี้ผมไม่พูดเยอะแล้วกันเนาะแต่มีแค่บวกเพิ่มเติมในส่วนของต่างหูนะครับ คือสำหรับตัวละครชิออนเนี่ย เราต้องใส่เป็นเซต Storm เพื่อให้ได้ damage เยอะ แต่ออฟอาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ เราควรที่จะต้องเน้นโบนัส damage แทนที่บล็อก คือณปัจจุบันผมยังหาอุปกรณ์เซตนั้นยังไม่ได้ ไม่มีโบนัส damage สักชิ้นเลย <laughs> เดี๋ยวถ้าได้แล้วทำโหดมากขึ้น เดี๋ยวอาจจะมารีวิวอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นเอฟเฟกต์เซตนะครับก็จะเป็นแบบนี้เทพแห่ง Storm สี่ชิ้น แล้วก็ราชาครอบงำนะครับสองชิ้น ในส่วนของราชาครอบงำเนี่ยเราจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะฮะที่บวกโบนัสโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ มันมีหลายเซตมากๆเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเซตนินจาเซตกาหาร เทพอสูรปรารถนา สาวกบ้าเลือดนะครับถ้าเราจะเอาแค่โบนัสโจมตีนะครับใส่แค่ สอง ชิ้นก็พอ ฉะนั้นข้อมูล status นะครับ status อัปเกรด critical ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์บล็อก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ทลาย สิบหกเปอร์เซ็นต์โบนัส damage ศูนย์และ cri damage สองร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเอง และในส่วนของการอัพขั้นหรือการอัพดาวนะครับ ถ้าตัวละครนี้ได้ดาวจะมีประโยชน์มากๆ นอกจากจะช่วยเพิ่ม status พื้นฐานแล้วนะครับ ผลของดาวถ้า สี่ ดาวนะ จะเพิ่ม damage โจมตีทั่วไป สิบหกเปอร์เซ็นต์ผลของ ห้า ดาวนะครับก็จะเพิ่ม damage โจมตีทั่วไปอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์และถ้าเราทำตัวละครนี้ถึง หก ดาวก็จะเพิ่มอัตรา critical ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวนะครับ และในระหว่างทางนะครับในการที่เราอัปเกรดตัวละครขึ้นสู่สี่ดาว ตรงเนี้ยจะบวกพลังโจมตี สองร้อยสิบ แต่ที่เห็น สองร้อยสิบ นี่มันคือพลังโจมตีพื้นฐานนะ เดี๋ยวมันก็จะบวกเยอะมากขึ้นกว่านี้ ยิ่ง สี่ ดาวไป ห้า ดาว สี่ ดาวครึ่งอะไรประมาณเนี้ยก็จะบวกพลังโจมตีให้เยอะมากกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งณปัจจุบันผมยังไม่ได้อัปเกรดนะฮะกะรออัปเกรดตัวละครอนาคตไง และก็ต่อมานะครับมาทำความรู้จักกับ skill skill เนี่ยอาจจะมีพูดเกริ่นใน part ที่เปิดตัวละครนี้ไปแล้ว แต่ก็จะพูดเพิ่มเติมอีกนิดนึง skill แรก skill พิฆาตจะใช้พลังงาน ยี่สิบ หน่วย cooldown เปิดเกม หนึ่ง turn และ cooldown การใช้งาน สอง turn ด้วยกัน skill นี้จะเป็น skill สร้างความเสียหายแบบหมู่ และหากใช้สถานะสวิตช์ทำ stun ศัตรูถ้าศัตรูมีสถานะสวิตช์อยู่นะครับก็จะทำให้ศัตรูติด stun หนึ่ง turn ด้วยกัน การที่ศัตรูจะติด stun นะครับต้องมีสถานะ sweet เท่านั้นไม่มีก็จะไม่ติดนะฮะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบหมู่แบบทั่วไปนะครับแต่ถ้าไม่ตายนี่แรงมากเลยนะใช้พลังงานแค่ยี่สิบเท่านั้นเองด้วย cooldown ก็น้อยนะฮะต่อมา skill ที่สองนะครับก็จะเป็นโจมตีทั่วไปการโจมตีทั่วไปของตัวละครนี้นะครับจะมีความแรงถึง สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแรงที่สุดนะปัจจุบันสำหรับทุกตัวละครภายในเกมซึ่งไม่รวมผลของพวกพรสวรรค์ถ้ามีพวกพรสวรรค์มารวมด้วยมันจะมีบางตัวที่มีความแรงมากกว่าแต่นี้พูดถึงโจมตีทั่วไปเท่านั้นเนาะต่อมาในส่วนของ combo นะครับถ้าศัตรูอยู่ในสถานะซัดลอยจะเกิดผลกระดิ่งคริสต์มาสทำ damage เดี่ยว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อศัตรูและทำสถานะซัดถอยแก่ศัตรูส่วนใหญ่การต่อ combo ของชิออน SP เนี่ยก็จะมาจากชิออน A และทำให้ตัวละครอื่นๆเนี่ยสามารถต่อ combo ได้นะครับอย่างเช่นพระเอกซัดลอยเนาะหรือจะเป็นในส่วนของชิออน S ก็สามารถต่อ combo ของเขาได้แต่ combo เนี่ยอาจจะไม่ครบหกนะมันขึ้นอยู่กับตำแหน่งนะครับการจัดตำแหน่งก็ลองลองไปดูแล้วกันต่อมา skill ที่สี่นะครับก็จะเป็นพรสวรรค์แบกรับความหวานทุกครั้งที่ชิออนทำ damage ต่อศัตรูจะเพิ่มสถานะ sweet ใส่ศัตรูศัตรูที่มีสถานะนี้นะฮะจะทำ damage ต่อชิออนลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผลของการปลดทะลวงถึงขั้นสี่ก่อนหน้านี้มันจะน้อยมากกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละการที่เห็นแบบนี้นะครับจะเอาชิออนยืนหน้าก็ได้นะคือนอกจากโจมตีได้ดีแล้วยังได้รับ damage ลดลงอีกเยอะเลยถ้าเราเล่นคู่กับทีมดีๆแล้วก็ต่อมานะครับ skill ที่ห้าก็จะเป็นพรสวรรค์อีกชิออนจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ช่วยโจมตีอันนี้ก็จะเป็นผลของการปลดทะลวงถึงขั้นห้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเยอะนะฮะถ้าเราปลดถึงขั้นหกก็จะมีโอกาสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผลของ Candy Strike จะโจมตีเฉพาะข้างหน้าของตัวละครเขาเท่านั้นนะต่อให้เพื่อนเนี่ยโจมตีตัวละครไหนก็ตามแต่ชิออนก็จะโจมตีแต่ข้างหน้าของเขาอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียหน่อยนะครับจะเรียกว่าข้อเสียดีไหมอ่ะก็เน้นให้ตัวละครตายไปสักตัวหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะมันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรานะครับ <laughs> อันนี้ก็คือในส่วนของ skill นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการจัดทีมนะครับการจัดทีมเนี่ยเราสามารถจัดได้หลากหลายรูปแบบเลยอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะจัดทีมแบบไหนจะเล่นเป็นสายโจมตีคู่กับกาบิรุหรือกาบิลที่เขาจะโจมตีได้สองครั้งและถ้าเราใส่เซตนินจาก็จะมีโอกาสโจมตีครั้งที่สามเพิ่มขึ้นมาชิออนก็จะมีโอกาสออกมากขึ้นหรือว่าเราจะเอาเล่นคู่กับทีมผสมเงาก็ได้นะเพราะว่าการที่เงาโจมตีนะครับชิออนก็จะมีโอกาสโจมตีเพิ่มขึ้นไปอีกแต่การเล่นทีมพวกนี้นะฮะอาจจะไม่ตอบโจทย์สักนิดนึงควรที่จะต้องผสมกับทีม combo ด้วยเพราะว่าเราสามารถเลือก mark เป้าสถานะ sweet ใส่ศัตรูได้คือในขณะที่เราทำ combo นะครับถ้าชิออน SP combo ด้วยแล้วตัวละครฝั่งตรงข้ามก็จะมีสถานะ sweet ด้วยอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยผมจะจัดเป็นแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับให้ชิออน SP เนี่ยอยู่ข้างหลังเพราะว่าถ้าเราเล่นสาย damage ตัวละครชิออนจะค่อนข้างบางนะฮะไม่ใช่บางธรรมดาบางบางและก็เดี๋ยวเราจะมาปรับเปลี่ยน skill ของริมารุสักนิดหนึ่งเลือกเอาว่าจะใช้ skill พิฆาตเป็นแบบไหนแต่โดยส่วนตัวนะครับผมก็จะใช้ให้ริมารุเนี่ยโจมตีธรรมดาเนาะก็จะเป็นโจมตีแบบที่สองส่วน combo ใช้เป็นอันที่สามแล้วก็พรสวรรค์อันแรกนะฮะใช้เป็นอันที่สองทีมก็จะออกมาเป็นแบบนี้เหมือนก่อนหน้านี้ใช่ไหมแค่ปรับเปลี่ยนเอาเบนิมารุออกเมื่อเห็นทีมเป็นแบบนี้แล้วนะครับเราก็ไปลองทดสอบกันดูเลยกับบทที่สิบนะครับลองดูว่าตัวละครเนี่ยจะตีแรงมากขนาดไหนแล้วกันเนาะคือถ้าติดคีอ่ะส่วนใหญ่มันจะแรงอยู่แล้วนะครับถ้าไม่ติดคีก็ถือว่าใช้ได้และถ้าถามว่าโอกาสติดโจมตีทั่วไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันติดบ่อยไหมมันค่อนข้างติดบ่อยนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวเราใช้ skill ของชิออน A นะครับ combo ไปเปิด combo ใส่ตัวหลังเลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆสังเกตนะครับที่ศัตรูเดี๋ยวดูนะ เขาก็จะมีสถานะสวิตช์ถ้าชิออน SP โจมตีบลิฟ ตีแล้วฮะ นี่ครับผมสถานะสวิตช์ แล้วผมก็จะ mark เป้าไปที่ตัวนี้อีกนะฮะ อย่างที่เกิดว่าชิออนเนี่ยจะตีเฉพาะตัวละครที่อยู่หน้าเขาเท่านั้นก็คือแถวนั้นนะ อันนี้ฝั่งตัวกูนะฮะก็จะมีสถานะสวิตช์สามตัวด้วยกัน โจมตีธรรมดานะครับนี่ติด Candy Strike โจมตีเข้าไป เอออันนี้การโจมตีของเขา หรือ ติด Candy Strike โอกาสติด ห้าสิบเซนเห็นไหม บ่อยอยู่นะเงาอ่ะเงาล่ะโอเค Candy Strike นะครับ แล้ว turn ต่อมาเดี๋ยวเราจะใช้งาน skill พิฆาตของชิออน SP นักฝึกเรนเดียร์ ดู skill ของเขาเมื่อศัตรูมีสถานะสวิตฉลองคริสต์มาส ปาเข้าไปบึ้มแรงนะ สามหมื่นสามพัน นะฮะเนี่ยติดตัน <laughs> ตีธรรมดาเข้าไปเออตีธรรมดาเข้าไป ลด cooldown ไม่ได้ด้วย <laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกันโอเค ปื๊บ การตีของเขาก็ไม่น่าเกลียดฮะแรงครับผม เออเงาโจมตี Candy Strike Candy Strike อืม ทิม Candy Strike จบเลย คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันติดเกือบทุกรอบจริงๆนะครับยิ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วนะน่าจะได้เรื่องมากกว่านี้นะครับแต่นี้ให้เห็นเลยนะครับว่า damage หลักๆเนี่ยก็จะมาจากชิออน SP เพราะตัวละครโซ เอ เอส เนี่ยผมปรับเปลี่ยนเป็นสายเลือดเห็นไหมก็จะมีเลือดเยอะแต่พลังโจมตีจะน้อยมากกว่า part ที่แล้ว อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบด้าน Edit ก็จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วกันนะครับ นี่โอเคนะฮะ ด่านสุดท้ายบทสุดท้าย มาถึงก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะให้ชิออน เอ นะฮะโจมตีตัวน้ำแข็งก่อน เพราะว่าด่านนี้มียูคิด้วยเราเน้นโจมตียูคิไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวเอา ก๊อปตะโจมตีเบนิมารุ ข้างหลังเลยครับ เพราะว่าโซเอเขาอยู่ตรงกลางใช่ไหมเดี๋ยวเจอชิออน <laughs> ตีธรรมดารัวๆโอเค ปล่อย combo ไปก่อนนะเรียกร่างเงาเพิ่มเติม โดนไปแล้ว Candy Sweet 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 แล้วก็ก๊อปตะนี่โอ้โหติดคีสามหมื่นแปด ได้เรื่องสิอย่างนี้ เดี๋ยวลองใช้ลด turn ดูนะฮะของพระเอก ลด cooldown นี่มาถึงนะฮะ turn แรกก็ใส่ skill ไปเลยแล้วกัน Candy Strike <laughs> ตีไปก่อน สามหมื่นแปดพัน แล้วก็ฉลองคริสต์มาส ปักเข้าไป ที่เหลือก็โจมตี Candy Strike หวดไปอีกทีนึง ตีธรรมดาฮะสามหมื่นแปด เอาอีก เอาอีก อีกทีนึง เออโอ้โห นิดเดียวนะไม่ตาย พลังงานไม่พอแล้วสิ อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ชิออนเอโจมตีตัวนี้ก่อนเลยไอเลน เคาะไป เรียกร่างเงาเพื่อมาโจมตีเพิ่มเติม แล้วก็เคลียร์โล่ด้วย คาดดาวตก โบ ได้เรื่องครับ ติดสถานะสวิส อ่ะ ตีตัวบนด้วย ที่เหลือก็แค่ลุ้นคีถ้าทำหกดาวเนี่ยโอกาสติดคีมันจะเยอะนะ เดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์หกดาวให้เขาใส่ด้วย <laughs> แคดดี้สไตล์ บึ๊บ ติดไหม โอเค แล้วก็โดดตีเอง กับตาติดอีกไหม ติดรัวมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงาโจมตีครับ เอาให้ตายไปเลย นิดนึง ตีที่ นิดนึง นิดนึง โอเค ใส่ skill ไปก่อน ติด Candy Strike สามตัวนะครับ ตัวหลัง เรายังเข้าไม่ถึง อีกอย่างเขาไม่ติดสถานะด้วย โบ้งเข้ามา แล้วก็ลดเกรดให้ชิออน เอาไว้ใช้งานใน turn หน้าอีก เดี๋ยวเราจะปาฮะ ฉลองคริสต์มาส โป้งเข้าไป ติดไหม Candy Strike โป๊ะ <laughs> ผมว่าถ้าติดคีนี่ตายไปแล้วนะ ดื้อจริงๆ ดื้อจริงๆ แล้วก็ ไปครับผม Candy Strike ไม่มีสถานะ ก็แรงอยู่ สามหมื่นสี่ เออ เกือบแตกนิดเดียว ปาเข้าไปนะฮะ และนี่ก็จะเป็น เอ็ม วี พี ของชิออน และถ้าถามว่าเรา auto ได้ไหม auto ได้นะครับ แต่เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยน skill ของริมูรุเพราะว่าการเซต skill ลด cooldown ของริมูรุเนี่ย เวลา auto แล้วมันจะค่อนข้างเอ๋อนะครับแม้เราอาจจะต้องเอาชิออนเนี่ยไปไว้แถวแรกๆ เพื่อให้เกิดผลของ skill ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆอีกทีนึงแล้วกันนะครับอาจจะเดี๋ยวผมจะเซตเป็นแบบนี้ถ้า auto นะ แล้วก็การตั้งใช้งาน skill เนี่ยก็จะตั้งเป็นแบบนี้ ให้ชิออน A เปิดก่อน แล้วก็ก๊อปตะล่างสุดเลย แต่อย่างนี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่เนี่ย เอาก๊อปตะขึ้นมาก่อน พระเอกไว้หลัง คือเราไม่ได้เกต <laughs> โดนละ ฝั่งศัตรูเนี่ยโดนละสถานะสวิตช์หนึ่งตัวนะครับ อย่าตอกตัวเดียวกันนะ โอเคตอกตัวหลังยังได้อยู่ ติดสวิตช์ไป ปาหอกมาเข้าตัวหลังเลยมั้ยล่ะ ลิมมันรู้สาบครับผม ติดไหม Candy Strike ไม่ติดติดไหม Candy Strike ติดนะฮะ ติดนะฮะอันนี้นะผลของเซตนินจาเนี่ยถ้าเราใส่ก็จะเป็นแบบเนี้ย ติดสองทีเลยโคตรแจ่ม คือถ้าดีต้องปลดทะลวงแล้วทะลวงหกโหด ปาเข้าไป ยิงตัวเยอะยิงได้เปรียบสี่หมื่นครับผม ต้องมีโบนัส damage ด้วยอืมสี่หมื่น แล้วก็ปาหอก คราวนี้แหละ ติดตันไปสักหนึ่งตัว ฉลองคริสต์มาสบัม ตีฮะ Candy Strike ปาเข้าไป Candy Strike <laughs> ไม่ติดมันก็จะมีไม่ติดแบบรัวๆก็มี เคาะเข้าไป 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 <laughs> ไม่ติดเลยนี่แหละครับก็จะเป็นตัวละครชิออนนักฝึกเรนเดียร์ตัวละครระดับ SP ถ้ามีไว้ก็ดีสามารถผ่านได้เกือบทุกด่านยิ่งเป็นด่านพวกหมูนะครับยิ่งสบายเลยเพราะว่ามีแค่สามตัวละครเท่านั้นใช่ไหมตัวนี้ก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้ง่ายมากถ้าเราเอาลดเกรดของพระเอกเข้าไปด้วยพลังงานพิฆาตใช้ skill ก็น้อยเผื่อใครยังไม่ผ่านหมู่เก้านะครับแต่อาจจะต้องเล่นเป็นทีม combo สักนิดนึงนะอะไรประมาณนั้นนะครับก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับพามารีวิวให้ดูว่าตัวละคร SP เนี่ยโหดแค่ไหนหวังว่าจะพอมีประโยชน์ให้เพื่อนๆสักนิดนึงถ้าชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าขอตัวลาไปก่อนกับเกมเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วลิงก์โหลดเกมเนี่ยก็อยู่ใต้ล่าง description นะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมบ๊ายบาย